สิบเก้า เดินทางไปจังหวัดภูเก็ตไปมอบตัวตามที่ไอ้ผู้ว่าขี้ข้าแขกนะครับไปแจ้งความ ข้อหามันหาว่าผมหมิ่นประมาทมัน และผมก็ไปเฟซบุ๊กไลฟ์ที่โรงพักภูเก็ตนะครับเนี่ยไอ้ผู้ว่าขี้ข้าแขกดูหน้ามาดิครับ เป็นได้ข่าวว่าชื่อเดิมชื่อสมาแอร์แหละครับจริงเท็จประการใดไม่รู้นะครับเป็นแขกกงหราแต่ตอนหลังไม่รู้ทำอีท่าไหนมาบอกว่าเป็นชาวพุทธไปนอนวัดตามหลังพระเป็นเด็กวัดบิณฑบาต ไม่ใส่รองเท้าด้วยนะครับ ไปอยู่ชัยภูมิก็ไปเพิ่มจำนวนมุสลิมไม่รู้โดยตรงหรือโดยทางอ้อม นี่ฮะแล้วก็ไปพูดจาดูถูก ครูบาอาจารย์ของเราว่าหลวงพ่อสู้ผมไม่ได้หรอก หลวงพ่อโดดเดี่ยวแล้วก็เลยจับได้ว่ามันเป็นแขกนี่ฮะผู้ว่าขี้ข้าแขกครับนายณรงค์วุ่นซิ้ว จากรองผู้ว่ากระบี่ไปเป็นรองผู้ว่าโคราช ขึ้นเป็นผู้ว่าชัยภูมิ สร้างผลงานดี ไม่รู้เรื่องอะไรแต่มุสลิมมากเป็นอันดับแปดของประเทศไทยเลยครับชัยภูมิสงสัยทำผลงานดีเรื่องนี้หรือเปล่า เลยได้ไปเป็นผู้ว่าภูเก็ตผมไปภูเก็ตเที่ยวนี้นะครับโอ้โหเจริญขึ้นผิดหูผิดตานี่ถ้าไม่โดนโควิดถล่มนะครับป่านนี้ธุรกิจ การท่องเที่ยวคงบูมน่าดูไอ้ณรงค์วุ่นซิ้วไปอยู่ภูเก็ตทีเดียวครับ <laughs> ไม่รู้บังเอิญหรือเปล่าโควิดมาพอดี เจ๊งกันนะเดือดร้อนกันไปทั่วไปแจ้งความผมครับ ผมบอกว่ามันไปอยู่จังหวัดไหนจังหวัดนั้นมุสลิมเถื่อนเข้าไปเต็ม เหมือนที่ไอ้หมาแก่เขาออกรายการเพราะว่ามีชาวภูเก็ตส่งข้อมูลไป ในรายการทีวีผมก็พูดตามที่หมาแก่เขาเอามาออกข่าวมันไปฟ้องมันไปแจ้งความปรากฏว่าไปถึงโรงพักเขาบอกว่าผู้ว่าไม่ได้แจ้งเฉพาะคุณไอหรอกมีแจ้งอีกหลายคนในเรื่องนู้นเรื่องนี้ มันอาจจะเป็นผู้ว่าคนเดียวนะครับท่านผู้ชมที่ แจ้งความประชาชนจำหน้ามันไว้ณรงค์วุ่นซิ้วบ้านเดิมอยู่อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงแล้วพัทลุงตอนนี้มุสลิมเต็มบ้านเต็มเมืองครับ ที่ผมเคยพาไปสำรวจศูนย์มันสกัดพัทลุงฮะเข้าไปนี่นึกว่าอยู่ที่ซาอุครับเพราะว่าแต่งตัวไม่เหมือนคนไทยเลยไว้หนวดไว้เคราการแต่งกายไม่เหมือนคนไทยดีหน่อยผมเข้าไปแล้วผมพูดใต้มันยังฟังรู้เรื่อง แต่ถ้าไม่พูดนี่นึกว่านู่นนะมาจากซาอุเยเมน นี่ครับพัทลุง จังหวัดของนายณรงค์วุ่นซิ้ว ไอ้นี่ก็ลูกกระโปกนะครับของไอ้พวกบิ๊กมุสลิมที่ ชายแดนใต้เพราะมันผ่านการทำงานที่สอบตจังหวัดยะลา เผลอๆเป็นลูกน้องคนสนิทของไอ้วันนอเพราะฉะนั้นเมื่อฟ้องมาก็ต้องเจอแบบนี้ครับแล้วก็ที่ดินที่จังหวัดชัยภูมิที่ซื้อเอาไว้จะสร้างเป็นบ้าน จะสร้างบ้านจริงบ้านหลอกก็ไม่รู้แหละแต่ชาวบ้านให้ข้อมูลมาแบบนี้ กันพื้นกันถนนหน้าหมู่ไอ้หน้าทางที่ดินเนี่ย ปกติที่ดินในชนบทเนี่ย ถนนเต็มที่ไม่เกินหกเมตรนะครับแต่ตรงนี้กันไว้ประมาณยี่สิบเมตรครับท่านผู้ชม เราไปถามก็แจ้งความ นั่นครับวันที่สิบเก้า ผมไปภูเก็ตแล้วน่ายินดีเป็นอย่างยิ่งครับตำรวจ ผมไม่บอกว่าคนไหนล่ะตำรวจที่โรงพักภูเก็ตรู้จักอปปสและข้อมูลของอปปสและเขาเห็นด้วยครับว่ามุสลิมเป็นภัยร้ายแรงต่อ ความมั่นคงของชาติ